ไปยืนนำเปรตแล้วก็ถ่ายบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้มาเที่ยววัดไผ่โรงวัว พุ้น เห็นบ่พี่น้อง สวยงามอลังการเลย เทื่อแรก เทื่อแรกที่มาเห็นความงามความอลังการ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ผมก็หอมได้เคยมาเทื่อแรก ทางพี้ก็งาม อิหยังเพิ่นเอิ้น โอ้ เบิ่งพี่น้อง นี่เพิ่นก็หอมแต่สร้างว่าซั่น ฮะ คลิปนี้สิพาเบิ่งวัดไผ่โรงงัว เห็นบ่ วัดไผ่โรงวัวพี่น้อง มาอยู่วัดไผ่โรงวัวนะครับ ข้ามสะพานได้บ่ สะพาน พี่น้องเพิ่นเที่ยวแล้วล่ะตัว ข้ามสะพาน แดนเปรต สวยงามมากกากเลยพี่น้อง โอ้ พุ้นพระเจ้าใหญ่ อยู่ทางพุ้น พี่น้อง ที่นี่วัดไผ่โรงวัว ว้าว อีหยังล่ะนั่น แม่เตี้ยคืองามแท้ทางพุ้น ย่างสะพานแขวนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ความอลังการ ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ เมืองไทยก็งามปานนี้ตั๊ว พามาเบิ่งเปรตบาด อยู่ดงเปรตเด้นี่บาด เอาพุ้น ซ้ายลายอยู่ บ่จักฆ่ากันตายบ่ เปรตล้มระเนระนาด โอ้ เปรต ดงเปรตพี่น้อง ดงเปรต เป็นหยังบ่คือล้ม โอ้ หน้าตาเปรตมันเป็นจั่งซี้ตั๊วนี้ เปรตวัดไผ่โรงวัวพี่น้อง โตบักสูงหนึ่ง สองโตหัวหน้าเปรต เอ้า มีฮอดจู ตัวนั้นอีก ผัวกับเมียนี่คือลูกน้องมัน ลูกน้องเปรต โอ้ อลังการงานสร้าง พี่น้อง พญายมอ่านหนังสือ เฮ้ย ถืกเจาะตานี่พี่น้อง ถืกเจาะตาพร้อม โอ้ อลังการงานสร้าง ที่นี่วัดไผ่โรงวัวพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง จบอยู่คลิปนี้ส่ำนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณครับผม